ไหมคะอืม
เฮ้ยอย่าเล่นผมนะครับ
เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าตัดผมไหม เอาไหม
และกรรไกรนี้นะคะทื่อไม่ได้นะคะการตัดผมต้องกรรไกรที่คมแหลมคมด้วยนะคะ แล้วก็หวีมันมีหวีหลายชนิด นะคะอันนี้หวีเด็กๆดูหวีนะคะ หวีต้องแบบเหมือนกับฟันติดติดกันเลยนะคะ เพราะเวลาแหวกหรือว่าแสกผมนะคะมันจะเข้ารูป
ทำไมเก่งจังเลย
แล้วก็มีจอนด้วยเห็นไหมคะคุณแม่กำลังทำจอนเห็นไหมคะ จอนทวาต้า <laughs> จอนนะคะอ่าตอนนี้คุณแม่ก็จะหวีนะคะ ใบหน้าของแต่เด็กแต่ละคนนี้แตกต่างกันไปนะคะบางคนก็เป็นรูปรี รูปกลมรูปแหลมนะคะช่างทำผมจะต้องสังเกตว่าเอ๊ะหน้าแบบนี้ผมแบบไหนถึงจะรับกับใบหน้าใช่ไหมคะอ่า อันนี้หน้ารูปอะไรคะรูปไข่ไข่เรียวใช่ไหมคะอ่า ก็จะมีวิธีการอ่าเห็นไหมคะ ตอนนี้ตัดแบบซิกแซก อ่า ไล่ผมนะคะเต๊ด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 เห็นไหมคะอ่า ใครอยากโตขึ้นเป็นอาชีพนักตัดผมก็ได้นะคะ ช่างทำผมก็ได้ด้วยนะคะ อาชีพนี้ก็ทำรายได้ให้กับครอบครัวได้เหมือนกันนะคะ
พี่แก้วเป็นอาชีพบริการ พี่แก้วเป็นอาชีพบริการ
อาชีพบริการ อาชีพบริการช่างนะคะอ่า อ่า อ่าตอนนี้นะคะหลังจากเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะตัดทรงผมออกมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้วิธีที่สองคือการไดผมนะคะ การไดผมคือการไดให้เข้ารูปเข้าร่างกับทรงผมนะคะ